วันนี้นะครับจะมา unbox ปั้มบนแต่งนะครับที่กำลังนิยมในตอนนี้ก็คือปั๊ม Adelin นะฮะเบอร์ 19 แล้วก็เบอร์ 17 นะฮะว่าในกล่องเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะฮะก็เหมาะสำหรับรถ 150 cc นะครับถึง 900 cc แล้วก็รถสกูตเตอร์ทุกยี่ห้อนะครับ สำหรับตัวนี้จะเป็นกล่องของ Adelin เบอร์ 19 นะครับเปิดขึ้นมานะฮะก็จะมีตัว ปั๊มนะครับมีปั๊มมาให้เลย 1 ตัว ประมาณนี้นะครับ เนี่ยมีปั๊มมาให้นะครับในตัวกล่องก็จะมีตัวกระปุกชามาให้นะครับ45 องศานะฮะแล้วก็มีน็อตสแตนเลสนะครับยึดกับตัวเมียกันคลายให้นะฮะสำหรับตัวนี้ก็จะมีตัวยึดประกับมาให้นะครับเป็นเหมาะสำหรับ รถที่ไม่ต้องการหูกระจกนะครับแต่ถ้ารถคันไหนนะครับมีหูกระจกที่ต้องใส่กระจกเดิมหรือว่ากระจกมองข้างแบบ ตั้งขึ้นนะฮะจะมีตัวขายึดกระจกมาให้นะครับในนี้ครับก็จะมีตัวขาจับที่ยึดกระปุกมาให้นะครับผมชุดแรงดันตัวนี้ก็จะมีให้เลย นะครับ เป็นของ Adelin เลยนะครับแล้วก็มีสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์ Adelin ให้นะครับในกล่องก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับ เพื่อนๆคนไหนนะครับที่ต้องการจะแต่งองค์ทรงเครื่องตัวปั๊มให้ดูดีขึ้นนะครับก็จะมาออกมาประมาณนี้นะครับ อันนี้คือแต่งเสร็จแล้วนะครับสามารถเลือกของแต่งได้ตามความชอบตามสีที่ชอบเลยนะครับสีแดงสีน้ำเงินสีอะไรก็แล้วแต่ความชอบแต่นี้แต่งให้ดูเป็นดำทองนะครับอันนี้เป็นของเดิมลองเทียบกันหลังจากประกอบเสร็จนะครับแบบเดิมๆเลยอันนี้แบบแต่งให้ลูกสูบมาที่ 19 มิลนะครับให้แรงกำลังขั้นสูงนะครับสำหรับรถที่มีปั๊มคู่นะครับปั๊มดิสคู่นี่เหมาะเลยนะครับสำหรับปั๊มเดี่ยวก็เหมาะสำหรับรถที่ใส่ปั๊มล่าง4 pot ขึ้นไปนะครับก็จะให้กำลังเบรกที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็หยุดรถได้ไวกว่าเดิมสำหรับเบอร์ 19 นะครับทั้ง2 pot ใส่ได้ไหมใส่ได้นะครับแต่ก็จะแข็งนิดนึงนะครับเข้ามาดูตัวก้านกันตัวก้านนะครับก็จะเป็นก้านพับได้นะฮะสำหรับ ในกรณีที่ล้มแปะก้านก็จะพับขึ้นมาแต่ขอบอกก่อนว่าต้องคลายน็อตก่อนนะฮะก้านถึงจะพับขึ้นมาได้นะครับตัวปรับนะฮะปรับระยะห่างได้ ใครมือสั้นมือยาวก็ปรับระยะห่างได้นะครับเรามาดูตัว 17 กันสำหรับตัว 17 ก็จะเหมือน 19 นะครับแต่ดีไซน์ก็จะแตกต่างกันนะครับ อันนี้ 17 นะครับส่วนอันนี้ 19 17 ก็จะมีรูปทรงที่ เรียวกว่านะครับสำหรับ 17 ก็เหมาะสำหรับปั๊มดิสเดี่ยวนะครับปั๊มดิสคู่ได้ไหมก็ได้แต่ว่ามันจะลึกนะครับสำหรับปั๊มดิสเดี่ยว2 pot นะครับถึง4 pot เป็นต้นไปนะครับตัวนี้ก็จะเหมาะมากๆเลยให้กระปุกให้ทุกอย่างมาเหมือนกันหมดนะครับ ถ้าชอบก็ทักนะครับถ้ารักก็จัด ไป